สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่รักการปลูก ไม้เก่าๆนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาชม ไม้โบราณนะฮะ อันนี้ก็คือกุมารทอง นะครับว่านกุมารทองก็ถือว่าเป็นไม้เก่าๆนะครับคลิปเก่าๆผมก็บอกวิธีการขยายพันธุ์ นะฮะ แล้วก็การปลูกไปแล้วนะฮะ วันนี้พามาชม เคล็ดลับอีกนิดนึงนะฮะหลังจากที่ได้ เพื่อนๆได้ถามมาว่า เมล็ดของว่านกุมารทองฮะนำมาเพาะได้ไหมฮะ นะฮะเมล็ด เพราะว่าเมล็ดที่ออกจากดอกนะฮะ ถ้าดอกเขาจะสีแดงๆนะหรือว่าว่านแสงอาทิตย์เนี่ย ถ้าดอกเขาโรยหล่นออกหมดเนี่ยก็จะเป็นเมล็ด นะฮะอันนี้คือเมล็ดของ ว่านกุมารทองนะฮะ ที่สามารถนำมาเพาะได้ นะครับเพื่อนๆถ้ามีแบบนี้นะเก็บไว้ แล้วก็นำมาเพาะสามารถเป็นต้นได้ นะฮะพอหลังจาก ที่ผมเก็บมานะครับเพราะว่าเขาจะมีไม่เยอะนะฮะ เขาจะติดประมาณสัก5 หรือ 6 เม็ด นะฮะที่เหลือก็จะหล่นหมดส่วนใหญ่นะฮะ อันนี้ก็มีเม็ด เหลืออีกประมาณ1 เม็ดนะฮะที่เก็บมาเพาะได้ นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาชม หลังจากที่นำมาเพาะ นะครับอันนี้ก็ประมาณเดือนครึ่งนะฮะ เดือนครึ่งถึงจะเป็นต้น ส่วนต้นนี้ก็แยกหน่อมาจากต้นแม่ ต้นเล็กๆนี่คือแยกหน่อมานะฮะ ถ้าแยกหน่อมานี่จะโตได้เร็วกว่า นะครับ ลักษณะต้นของ ว่านกุมารทองหรือว่า ว่านแสงอาทิตย์นะฮะเป็นว่านเก่าๆนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการนำเมล็ดของ ว่านกุมารทองนะก็จะเป็นต้นแบบนี้ก็สามารถนำมาเพาะได้นะฮะ เมล็ดของว่านกุมารทอง ที่เพื่อนๆถามว่านำมา เพาะแล้วจะเกิดเป็นต้นไหนนะฮะอันนี้ก็ได้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์ที่เกิดจากเมล็ด นะฮะนี่คือว่านกุมารทอง นะครับตอนแรกก็หล่นไปหลายเม็ด เพราะว่าก็ไม่รู้ว่า นำมาขยายพันธุ์ได้ นะฮะตอนนี้ก็สรุปแล้ว นำมาเพาะได้เพาะขยายพันธุ์ได้นะฮะ เมล็ดว่านกุมารทอง หรือว่านแสงอาทิตย์ นะครับเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะฮะ เป็นว่านเก่าๆว่านโบราณ ที่หายาก แล้วก็คนเก่าๆปลูกกัน ปลูกประดับตามในบ้าน นะพาเพื่อนๆมาชม ความสวยงามของ ว่านแสงอาทิตย์หรือว่านกุมารทองต้นเล็กๆนะฮะ เพราะส่วนใหญ่จะเห็นแต่ต้นใหญ่ๆอันนี้ก็ถือว่าต้นที่กำลัง งอกจากเมล็ด นะเมล็ดตัวนี้นะ ใช้เวลาประมาณเดือนครึ่งฮะ ที่จะงอกออกมาจาก ที่เราสามารถนำมาเพาะได้ ครับถ้าดอกเขาออกจะสีแดงๆนะฮะ เพื่อนๆลองมาชมคลิปเก่าๆดูนะฮะที่ผมทำไว้ ดอกมีความสวย สีแดงทั้งหมดเลย เหมือนกับพระอาทิตย์เลยนะฮะ ก็พาเพื่อนๆมาชมการขยายพันธุ์ ของเมล็ดว่านแสงอาทิตย์หรือว่านกุมารทอง นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเมล็ดนะฮะก็สามารถนำมาเพาะได้นะฮะ เมล็ดที่สีแดงๆนะฮะต้องสีแดงๆนะฮะ หรือให้เขาหล่นเองก็ได้ นะฮะ ถ้าแก่จัดๆเนี่ยก็ประมาณเนี้ยสีแดงๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะหลุดเอง แล้วเพื่อนๆก็สามารถนำมาเพาะอันนี้ก็ใกล้หลุดแล้วฮะเนี่ยดึงให้เพื่อนๆดูเลยหลุดพอดี นี่ฮะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆก็ล้างก่อน นำมาล้างนะฮะนำมาล้างน้ำแล้วก็ นำมาเพาะในแก้ว แล้วก็อบไว้ก็ได้ อันนี้ผมใช้มะพร้าวป่นๆนะฮะ มะพร้าวป่นๆแล้วก็ บีบน้ำให้หมาดๆหน่อยแล้วก็เอาเม็ดฝังไว้ นะฮะก็ทำแบบนี้เพื่อนๆเม็ดก็จะเป็นเม็ดแบบนี้ เม็ดใหญ่ๆฮะ1เม็ด อยู่ในผลสีแดงๆนะเพื่อนๆก็สามารถนำมาเพาะ ก็กดลงไปนิดเดียวพอไม่ต้องลึกมากอะนิดเดียว หรือในดินก็ได้ฮะถ้าเพื่อนๆมี แล้วก็ เอาฝามาปิดนิดหนึ่งอบไว้ กันแมลงเข้าไปทำลายกันมด นะแต่ถ้าเป็นต้นแบบนี้ ก็ เกือบใช้ได้แล้วนะฮะให้ใบแข็งแรงนิดหนึ่ง นะเพื่อนๆถ้ามีแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเขาจะมีเม็ดแดงๆนะฮะดอกสีแดงๆก่อนแล้วก็จะเป็นเมล็ด แล้วถ้าเมล็ดแก่สีแดงๆแล้วก็ เพื่อนๆก็สามารถนำมาเพาะได้ก็จะได้ต้น แบบนี้นะ เพราะว่า แปลกๆต้นเล็กๆสวยๆฮะเนี่ย ครับเดี๋ยวก็จะหาสิ่งที่ดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยนะฮะคลิปเก่าๆยังมีดีๆเยอะฮะ ลองไปศึกษาดูนะครับ ว่านกุมารทอง ขอบคุณครับ